I love math.
สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนครับ รายการ I Love Math by ครูโจ EP ที่ 44 ครับ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณทศนิยมครับ เราไปเริ่มกันดีกว่านะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คุณครูขออนุญาตทบทวนนะครับ เป็นการคูณจำนวนนับก่อนเนาะ เป็นโจทย์การคูณจำนวนนับธรรมดาก่อนที่จะไปทศนิยมนะครับ เริ่มที่โจทย์นะครับ แก้วตาครับ ซื้อขนมตาลนะครับ ถุงละ 6 ห่อครับจำนวน 3 ถุงแก้วตานะครับ ซื้อขนมตาลทั้งหมดกี่ห่อใช่ไหมครับ เรานะครับจะนำ3มาคูณ6นะครับ เพราะว่าขนมตาล1ถุงมีทั้งหมด6ห่อนะครับ เราซื้อ3ถุงใช่ไหมครับ เราก็จะได้ขนมตาลเป็น3เท่าของ6ห่อนั่นเองเนาะ ก็จะใช้3คูณ6นะครับ เป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะครับ3คูณ6เนาะ เขียนลงไปเลยนะครับ3คูณ6เท่ากับ สี่เหลี่ยม อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ของเรานะครับ เราก็คูณเลยครับ3คูณ6นะครับได้เท่าไหร่นะครับ3คูณ6ได้เท่ากับ18นั่นเองนะครับ หน่วยของเรานะครับเขาถามว่าจะได้ขนมตาลกี่ห่อเราก็ต้องตอบเป็นห่อนะ สรุปครับดังนั้นนะครับแก้วซื้อขนมตาลมาทั้งหมด18ห่อนั่นเองครับ ต่อไปนะครับคุณครูก็จะขึ้นโจทย์เกี่ยวกับการคูณทศนิยมให้กับนักเรียนเลยแล้วกันนะครับ ครับมาถึงโจทย์ปัญหาข้อที่1กันบ้างนะครับ คุณครูก็จะพาคูณทศนิยมมาแล้วนะครับ ข้อนี้นะ อ่านโจทย์พร้อมกันนะครับ วาฬหลังค่อมนะครับว่ายน้ำได้ระยะทางเฉลี่ยชั่วโมงละ 14.5 กิโลเมตร อันนี้สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือปลาวาฬ1ตัวว่ายน้ำชั่วโมงหนึ่งได้ 14.5 กิโลเมตรนะครับ แล้วบรรทัดที่2นะครับเขาบอกว่าใน1วันเนี้ยวาฬหลังค่อมจะว่ายน้ำได้ระยะทางเฉลี่ยกี่กิโลเมตรนะครับ ใน1วันนะครับ โจทย์ บรรทัดบนให้เราหน่วยเรามาเป็น ชั่วโมงละใช่ไหมครับ ชั่วโมงละ แต่ว่าสิ่งที่เขาถามคือ1วัน เพราะฉะนั้นแล้วหน่วยมันยังไม่เหมือนกันนะครับ เราจึงต้องเปลี่ยนหน่วยชั่วโมง กับวันให้มันตรงกันก่อนนะครับ ก็คือ1วันมี24ชั่วโมงนั่นเองนะครับ1วันมี24ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแล้วปลาวาฬ1วันจะว่ายได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้24นะครับ มาคูณกับ ชั่วโมงละ 14.5 นะครับ ได้เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ นักเรียนก็มาตั้งเลยนะครับก่อนอื่นนะครับดูตำแหน่งก่อน24นี่มี0ตำแหน่งเนาะทศนิยม0ตำแหน่ง0ต่อเต่าเก็บเอาไว้ 14.5 นี่มี1ตำแหน่งนะครับ เป็น1ต่อเต่าเก็บเอาไว้แล้วนำตำแหน่งมารวมกัน0ตำแหน่งบวก1ตำแหน่งได้เท่ากับ1ตำแหน่งนะครับ อันนี้ทดเอาไว้นะตอนสุดท้ายนักเรียนค่อยมาทำให้มันกลายเป็น1ตำแหน่งนะครับ เสร็จแล้วเรามาตั้งคูณทางด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ 14.5 เราจุดออกไปเลยนะครับกลายเป็น145คูณอยู่กับ24นะครับ เริ่มคูณได้เลยนะครับหลักหน่วยก่อน4 5 20ใส่0ทด2ครับ4 4 16ทด2เป็น18ใส่8ทด1 4คูณ1เป็น4ทด1เป็น5นะครับต่อไปเอาหลัก10คูณบ้างเลข2ใส่0ก่อน1ครั้งนะครับเพราะว่าอยู่ในหลัก10 2คูณ5เป็น10ใส่0แล้วทด1 2คูณ4เป็น8ทด1เป็น9นะครับ2คูณ1เป็น2นะครับ บวกกันได้เท่าไหร่เอ่ย บวกกันได้0ได้8 5บวก9ได้14ใส่4ทด1แล้วก็ดึง3ลงมานะครับ คำตอบของเรานะครับเราจะตอบ 3,480 เลยไม่ได้นะครับเราจะต้องมาดูที่เราทดเอาไว้ตรงนี้นะครับว่ามันมี1ตำแหน่งเราก็ทำนะครับ 3,480 เนี่ยให้มันกลายเป็น1ตำแหน่งให้ได้นักเรียนใส่จุดลงไปนะครับตรงไหนดี ใส่จุดลงไป1ตำแหน่งนะครับก็คือนับจากทางด้านขวาสุดนะครับ ตอบตรงนี้เลยครับตอบ 384.0 นะครับหรือ นะครับนักเรียนเห็นว่าตรงหลังจุดมันเป็นเลข0นักเรียนอาจจะตอบแค่348กิโลเมตรเฉยๆก็ได้นะครับ 348.0 กิโลเมตรหรือ348เฉยๆก็ได้นะครับ ครับไปดูข้อถัดไปนะครับ แปมครับปลูกข้าวนะครับ 21.7 ไร่นะครับใช้เมล็ดพันธุ์เฉลี่ยไร่ละ 15.3 กิโลกรัมนะครับแปมต้องใช้เมล็ดพันธุ์กี่กิโลกรัมนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือแปมปลูกข้าวนะครับจำนวน 21.7 ไร่เลยนะครับ ไร่ละเท่าไหร่ครับ ไร่ละ 15.3 กิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็จะนำ2ข้อมูลนี้มาคูณกันนั่นเองนะครับจะได้เป็นประโยชน์สัญลักษณ์เนาะ เป็น 21.7 นะครับ คูณอยู่กับ 15.3 นะครับ เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อมานะครับก็เริ่มคูณได้เลยเนาะ คุณครูจะนำจุดออกไปก่อนนะครับก็จะได้ทั้งหมด 21.7 แล้วก็เปลี่ยนเป็น217 คูณอยู่กับ 153 นะครับ เริ่มคูณเลยนะ เอาเลข3คูณก่อน3 7 21ใส่1ทด2 3คูณ1เป็น3ทด2เป็น5 3คูณ2เป็น6ครับต่อมาเอาเลข5คูณบ้างนะครับ5เอาเลข5คูณจะต้องใส่เลข0ก่อนเพราะว่า5อยู่ในหลัก10นะครับ5คูณ7ได้35ใส่5ทด3นะครับ5คูณ1เป็น5ทด3เป็น8แล้วก็5คูณ2เป็น10ใส่0ใส่1นะแล้วก็ตัวสุดท้ายของเรานะครับคุณครูจะนำเลข1ไปคูณบ้างเลข1อยู่ในหลักร้อยใส่0ไปก่อน2ตัวนะครับ1คูณ7ก็ได้7 1คูณ1ก็ได้1 1คูณ2ก็ได้2แล้วนำผลคูณมารวมกันนะครับได้เท่าไหร่เอ่ย ผลคูณของเรานะครับ มาบวกกันได้1ได้10ทด1เนาะ8บวก7เป็น15บวก6เป็น21ทด1เป็น22ใส่2ทด1 1ทด1เป็น2 2บวก1เป็น3นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นการคูณทศนิยมดังนั้นแล้วนะครับเราจะตอบ 32,201 เลยไม่ได้นะครับเราจะต้องมาพิจารณาจุดตอนแรกที่เราออกก่อนนะครับตัวแรกนะครับทศนิยมมันมี1ตำแหน่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็มี1ตำแหน่งเหมือนกันนะครับอีก 15.3 เนี่ย1ตำแหน่งเหมือนกันให้เอาตำแหน่งของ2ตัวนี้มารวมกัน1ตำแหน่งรวมกัน1ตำแหน่งได้เท่ากับ2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคำตอบของเราก็จะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนั่นเองนะครับเราก็ดึงมาเลยครับ 32,201 เนี่ยเอามาเขียนก่อน 32,201 เนี่ยแล้วทำให้มันกลายเป็น2ตำแหน่งนะครับโดยใส่จุดเข้าไปนะครับจากทางด้านขวาสุดเนาะ จากทางด้านขวาสุด นับตำแหน่งจากด้านขวาสุดนะครับเลข1เลข0แล้วจุดครับได้2ตำแหน่งพอดีเลยนะครับตอบ แปมต้องใช้เมล็ดพันธุ์ 322.01 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ ไปดูข้อถัดไปกันเลยนะ น้ำจิ้มไก่1ขวดครับมีปริมาตร 625 มิลลิลิตรครับถ้าน้ำจิ้มไก่1โหลนะครับจะได้น้ำจิ้มไก่กี่ลิตรนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับประโยคสัญลักษณ์ของเราเนาะ เราก็จะนำนะครับ600นะครับขอโทษทีขออนุญาตบอกตรงนี้ก่อนนะครับคำว่า1โหลเนาะ1โหลมีทั้งหมด12ขวดนะครับ12ขวดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว12ขวดนะครับแต่ละขวดมี625มิลลิลิตรเพราะฉะนั้นแล้ว12ขวดก็จะเป็น12เท่าของ625เราก็จะนำ12มาคูณกับ625นะครับ ได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยนะครับหน่วยของมันออกมาจะเป็นมิลลิลิตรก่อนนะ เราก็มาคูณก่อนนะครับ12คูณกับ625นะครับก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอามาตั้งทดตรงนี้เลยกันละกันครับ625คูณกับ12นะ2 50ใส่0ทด1 2 2 4ทด1เป็น5 2 6 12ใส่2ใส่1เอา1ไปคูณบ้างใส่เลข0ก่อนเพราะ1อยู่ในหลัก10 1คูณ5ได้5 1คูณ2ได้2 1คูณ6ได้6เอาผลคูณมารวมกันนะครับได้0 5บวก5เป็น10ใส่0ทด1 1บวก2บวก2เป็น5นะครับแล้วก็6บวก1เป็น7นะครับ คำตอบของเรานะครับจะได้นะครับ น้ำจิ้มไก่นะครับ ตอนนี้ได้เป็น 7,000 นะครับ500นะครับ 7,500 หน่วยจะเป็นมิลลิลิตรนะ แต่ว่าโจทย์นะครับต้องการถามว่าจะได้น้ำจิ้มไก่กี่ลิตรนะครับเราก็จะต้องเปลี่ยนลิตร ขอโทษทีเปลี่ยนมิลลิลิตรให้กลายเป็นลิตรให้ได้นะครับ นักเรียนเคยเรียนกับคุณครูเมื่อ EP ก่อนๆแล้วใช่ไหมครับว่า1ลิตรนะครับ1ลิตรมีค่าเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรนั่นเองนะครับ 1,000 มิลลิลิตรใช้หน่วยเป็นมลเนาะ1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเปลี่ยนหน่วยจากมิลลิลิตรไปเป็นลิตรนะครับเปลี่ยนจากหน่วยเล็กกว่าไปใหญ่กว่าเราจะใช้วิธีการหารนะครับข้อนี้เราจะหารด้วย 1,000 นั่นเองนะครับเราก็นำมาเลยครับ จากนะครับ 7,500 นะครับเราจะนำมาหารกับ 1,000 นะครับ ถึงจะได้หน่วยเป็นลิตรนั่นเองนะครับ 7,500 หาร 1,000 นะครับ 1,000 มี0 3ตัวนะครับ0 3ตัวแสดงว่าข้อนี้นะครับจะมี3ตำแหน่งนะครับ3ตำแหน่งก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เขียนไปเลยครับ7500เนาะทำให้มันกลายเป็น3ตำแหน่งครับ นับจากขวาสุดเนาะเลข0เลข0เลข5แล้วจุดครับ ก็ได้เท่ากับ 7.500 ลิตรนะครับ 7.500 ลิตรหรือว่าตอบว่า 7.5 เฉยๆก็ได้นะ สรุปเลยคือจะได้น้ำจิ้มไก่เท่ากับ 7.5 ลิตรนั่นเองนะครับเพราะว่า0 2ตัวนี้นะครับละไว้ได้นะครับไม่ต้องเขียนก็ได้นะไปดูข้อถัดไปข้อที่4ครับ ซานี้ครับปลูกข้าวนะครับ 35.4 ไร่นะครับใช้เมล็ดข้าวเฉลี่ยไร่ละ 11.7 กิโลกรัมนะครับ ซานี้จะต้องใช้เมล็ดข้าวกี่ กิโลกรัมนะครับ เราก็มาขึ้นกันเลยนะครับ ข้อนี้นะครับมีข้าวทั้งหมด 35.4 ไร่เนาะ คูณนะครับไร่ละ 11.7 กิโลกรัมนะครับได้เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็ใส่สี่เหลี่ยมลงไปก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็มาคำนวณกันนะครับเอาจุดออกไปก่อนนะครับก่อนเอาจุดออกไปมาทดกันก่อนตัวนี้มี1ตำแหน่งนะครับ1ต่อเต่านี่คือ1ตำแหน่งเนาะตัวนี้ก็มี1ตำแหน่งครับ แสดงว่าข้อนี้นะครับเอาตำแหน่งเนี้ยมารวมกันกลายเป็น2ตำแหน่ง ตอนสุดท้ายแล้วนะครับเราจะต้องทำให้มันกลายเป็น2ตำแหน่งให้ได้นะครับ เราก็มาตั้งคูณเลยนะ354เลยนะครับคูณอยู่กับ117นะครับเอาจุดออกไปเลยนะครับ คูณตัวแรกก่อนนะครับเลข7หลักหน่วย7 4 28ใส่8ทด2 7 5 35ทด2เป็น37ครับ ใส่7ทด3เนาะ7 3 21ทด3เป็น24ต่อมานะครับเราจะใช้เลข1ในหลัก10คูณเราใส่0ก่อน1ตัว1คูณ4ได้4 1คูณ5ได้5 1คูณ3ได้3ครับต่อมาเราจะใช้เลข1ในหลักร้อยคูณเราใส่0ไป2ตัวก่อนนะครับ1คูณ4ได้4 1คูณ5ได้5 1คูณ3ได้3เอาผลคูณ3บรรทัดนี้มารวมกันนะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ยได้8นะครับ7บวก4ได้11ใส่1ทด1นะครับ4บวก1เป็น5บวก5เป็น10บวก4เป็น14ใส่4แล้วทด1นะครับ5บวก3บวก2เป็น10ทด1เป็น11ใส่1ทด1 3ทด1เป็น4ครับ เราก็เขียนลงไปเลยครับ4 1 4 1 8นะครับ แล้วเราก็มาดูที่เราทดเอาไว้ว่าเราทดไว้ทั้งหมด2ตำแหน่งเราก็ทำให้มันกลายเป็น2ตำแหน่งครับจุดลงไปเลข8เลข1แล้วจุดนะครับ ได้2ตำแหน่งพอดีเลยก็ตอบนะครับซานี้จะต้องใช้เมล็ดข้าวทั้งหมด 414.18 กิโลกรัมนะครับ ข้อที่5ครับ แจนนะครับซื้อน้ำตาลทราย 10.5 กิโลกรัมครับราคากิโลกรัมละ 21.50 บาท แจนจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ มาขึ้นประโยชน์สัญลักษณ์ก่อนนะ ซื้อน้ำตาลทรายมากี่กิโลกรัมนะ 10.5 นะครับเราก็ตั้งเลยครับ 10.5 นะครับกิโลกรัมละนะครับเราจะใช้วิธีการคูณเนาะ 21.50 นะครับหรือ 21.5 เฉยๆก็ได้นะครับเพราะว่าจุด50เลข0อยู่ขวามือสุดของหลังทศนิยมไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะเป็น 21.5 เฉยๆก็ได้นะครับเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็มานับตำแหน่งไว้ก่อนเลยนะครับตัวแรกนี้มี1ตำแหน่งนะครับ ตัวที่2นี่ก็มี1ตำแหน่งเนาะเราเอา0ออกไปแล้วเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเอาตำแหน่งมารวมกันนะครับ1บวก1ได้เท่ากับ2ตำแหน่งนะครับข้อนี้ ทศนิยมจะเป็น2ตำแหน่งทดเอาไว้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับแล้วมาตั้งคูณนะ อะไรคูณกันล่ะก็คือ105นะครับคูณอยู่กับ215นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มคูณเลยนะ5 5 25ใส่5ทด2ดึง2ออกมาได้เลยนะครับ เพราะว่า5คูณ0ได้0นะครับ5คูณ1ก็เป็น5นะ ต่อไปเอา1ที่อยู่ในหลัก10คูณใส่0ก่อน1ตัว1คูณ5ได้5 1คูณ0ได้0 1คูณ1ได้1ต่อไปเอาหลักร้อยนะครับเลข2หลักร้อยคูณบ้างใส่0ไปก่อน2ตัวนะครับ2คูณ5เป็น10ใส่0แล้วทด1 2คูณ0เป็น0ทด1เป็น1 2คูณ1เป็น2เอาผลคูณ3บรรทัดนี้มารวมกันนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ5 7 5 2 2นะครับนักเรียนเขียนไปเลยนะครับ2 2 5 7 5นะครับเสร็จแล้วก็มาพิจารณาจุดที่เราทดเอาไว้ข้อนี้มี2ตำแหน่งเราก็มาทำให้มันกลายเป็น2ตำแหน่งกันนะครับ เลข5เลข7แล้วจุดลงไปเลยครับได้2ตำแหน่งพอดีเลยนะครับตอบ 225.75 บาทนั่นเองที่แจนจะต้องจ่ายเงินนะครับ มาถึงครับข้อที่6เป็นข้อสุดท้ายของเราแล้วนะครับ ยาพาราเซตามอลนะครับ1เม็ดนะครับมีปริมาณยา 0.325 กรัมครับ ถ้าโรงงานผลิตยาพาราเซตามอล 50,000 เม็ดจะต้องใช้ปริมาณยากี่กิโลกรัมนะครับเราก็มาทำเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ก่อนเลยนะครับ ยา 50,000 เม็ดแต่ละเม็ดนะครับ มีปริมาณยาคือ 0.325 เราก็จับเลยครับ 50,000 นะครับ 50,000 นะครับคูณกับ 0.325 นะครับ ได้เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ข้อนี้คุณครูจะพาคูณอีกแบบหนึ่งก็คือเปลี่ยนเป็นเศษส่วนใช่ไหมครับวิธีการคูณทศนิยมมีตั้งหลากหลายแบบใช่ไหมครับทั้งตั้งหาร ทั้งตั้งคูณ แล้วก็มีอะไรอีกอะ ทำเป็นเศษส่วนอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับหลายๆวิธีเลยนะครับจาก EP เก่าๆนะครับวันนี้จะทำอีกวิธีหนึ่งก็คือเปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะครับก็จะได้เท่ากับ 50,000 นะครับ คูณอยู่กับ 0.325 มี3ตำแหน่งนะครับเราก็จะเขียนไปเลยครับ325ส่วนอะไรครับ3ตำแหน่งส่วนด้วย 1,000 นั่นเองนะครับ วิธีการก็คือเอาจุดออกนะครับเอาเลขมาเขียนเลยข้างบนตัวเศษส่วนข้างล่างก็จะเป็นตัวตำแหน่งนะครับซึ่งข้อนี้มี3ตำแหน่งก็เลยส่วนด้วย 1,000 นะครับเสร็จแล้วนักเรียนตัดทอนนะ ถ้าใช้วิธีการนี้อาจจะง่ายกว่านะครับตัดทอน0 3ตัวข้างล่างแล้วก็ตัด0 3ตัวด้านบนนะครับมันจะเหลือตอนนี้ก็คือ50นะครับ คูณอยู่กับ325นะครับ50คูณกับ325นักเรียนก็มาตั้งคูณนะครับ325คูณ5คูณ50ใส่0ไว้ก่อนเลยนะครับ5อยู่ในหลัก10 5คูณ5 25ใส่5ทด2 5คูณ2เป็น10ทด2เป็น12ใส่2ทด1 5คูณ3 15ทด1เป็น16นะครับ จะได้เท่ากับ 16,250 นะครับหน่วยมันจะยังเป็นกรัมอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าเราคูณกับตัวที่มันเป็นกรัมใช่ไหม 0.325 กรัมหน่วยก็จะเป็นกรัมนะครับแต่ว่าโจทย์นะครับต้องการจะทราบว่าจะต้องใช้ปริมาณยากี่กิโลกรัมนะครับเราจะต้องเปลี่ยนหน่วยจากกรัมให้เป็นกิโลกรัมให้ได้นะครับนักเรียนจำการเปรียบเทียบหน่วยได้ไหมเอ่ยของกรัมกับกิโลกรัมนะครับ1กิโลกรัม มีกี่กรัมครับ 1กิโลกรัมจะมีเท่ากับ 1,000 กรัมนะครับ ตอนนี้เราอยากจะเปลี่ยนหน่วยกรัมให้กลายเป็นกิโลกรัมนะครับ จากหน่วยที่เล็กกว่าไปใหญ่กว่า เราจะใช้วิธีการหารนะครับ ข้อนี้เราก็จะหารด้วยอะไรครับ หารด้วย 1,000 นะครับ พอเราหาร 1,000 ปุ๊บ หน่วยของเราจากกรัมจะเปลี่ยนไปนะครับ หน่วยจะกลายเป็นกิโลกรัมทันทีนะครับ หารเลยครับ หารพันนะครับ หาร 1,000 1,000 มี3 0 3 ตัวนะครับ มี0 3 ตัว แสดงว่าข้อนี้จะมี 3 ตำแหน่ง นักเรียนเขียนไว้เลยครับ 1 6 2 5 0 แล้วทำให้มันกลายเป็น 3 ตำแหน่งนะครับ เลข 0 เลข 5 เลข 2 3 ตำแหน่งปุ๊บใส่จุด ครับ ขอเขียนใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกัน ได้ทั้งหมด 16.250 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ หรือบางคนอาจจะตอบแค่ 16.25 เฉยๆก็ได้นะครับ เลข 0 ตัวสุดท้ายไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ ตอบได้ทั้ง2อย่างเลยครับ ทั้ง 16.250 หรือ 16.25 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน่วยเป็นกิโลกรัมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการทำโจทย์การคูณนะครับ นักเรียนจะอ่านโจทย์อย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ นักเรียนจะต้องพิจารณาหน่วยด้วยว่าโจทย์ให้อะไรมา แล้วโจทย์ถามหน่วยอะไรนะครับเนาะนักเรียนก็จะใช้ความรู้ในด้านของน้ำหนัก ความยาวหรือปริมาตรมาช่วยในการทำการเปลี่ยนหน่วยนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ